ปกติทานไหมไข่ตุ๋นน่ะ
ชอบมากครับ
เหรอ
ต้องแบบ
วันนี้เรามีสูตรแบบ
ดิ้นดิ้นเลยนะ
แอปอันนี้ไม่ดิ้นน่ะของเราไม่ถึงกับดิ้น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 แต่ของเราดูแบบมีสกุลขึ้นมานิดนึง
เหรอ ปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ ไข่มันต้องดิ้นดิ้นนะอาจารย์
อ่ะดิ้นมากไม่ได้ถ้าดิ้นมากอีสามเกลอมันจมมุดลงไปหมด
<laughs> อ๋อใช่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 ครับ
ใช่ไหมแต่ไข่สามเกลอของเราก็รสชาติแบบ
เนี่ย
มีต้มข่าไก่นะ
แล้วมันมีต้มเครื่องเครื่องปรุงนี้เหมือนเครื่องปรุงต้มยำเลยเนี่ย
ไม่บอกมันต้องแบบนิดนึง
เหรอ
อ่ะเราใส่ ต้มข่าลงไปนิดหนึ่งพอให้มันมีอ่ะ
อ่า
ใส่ลงไปนิดหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคนะเสร็จแล้วก็นมสด
นมสด
อ่ะละลายก่อนละลายก่อนให้เครื่องมันละลายก่อนอ่ะตีซิให้มันกระจายกระจายเดี๋ยวมันจะเป็นลูกๆ โอ้โหกระเด็นไปทั่วเลยกุ้มจริงๆเลย อ่ะพอละลายหมดแล้วใช่ไหมก็ใส่นมลงไป
ครับ นมนี่ปริมาณ
เขามีสัดส่วนให้เสร็จเรียบร้อย
หนึ่งส่วน สามสี่ยี่สี่สามห้า
โอ้ ครับ A ครับ B ใช่ไหมจ๊ะพอละลายเข้ากันเสร็จเรียบร้อยรสชาติมันจะยังคงไม่มากหรอกตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำจิ้มราด
อ๋อ
ใช่ไหม
คือให้มันเป็นกลางๆเข้าไว้
กลางๆไว้อาศัยลงไปตีให้เข้ากัน เวลาต่อยไข่จะต่อยทีละฟองเพราะกลัวฟองสุดท้ายเน่า
ผมใช้ดีดเอาครับไม่ต่อย
เอ๊ะ คุณไท ธนาวุฒิคะ เขามีแต่ต่อยไข่นะคะอย่ามาดีดแถวนี้นะคะเอาตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะ ตื่นเต้นใช่ไหม อาชีพเนี้ยถนัด
<laughs>
อ่าพอเสร็จเรียบร้อยนะเวลาทำไข่ตุ๋นน่ะเขาจะต้องกรองไข่ด้วย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ต้องการให้ไข่เนี่ยมีเมือกเมือกมันจะดูเนื้อละเอียดเนียน
เหรอมันเป็นอ่าที่มันในส่วนของไข่ขาวใช่ไหมครับ
อ่ะ อ่ะกรองใช่ถูกต้อง
แล้วผมถามอย่างถ้าเกิดเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาก็ต้องกรองไหม
ควรจะ
ควรจะใช่ไหมครับ
ควรจะจะได้เนื้อไข่ที่ละเอียดเวลาไปกินไข่ตุ๋นญี่ปุ่นมันเนื้อเขาละเอียดยิบ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออใช่ละเอียดมากเลย
อ๋อคราวนี้เราก็กรอง
อ๋อมันจะไม่มีเป็นวุ้นๆแข็งๆอะไร
เน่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 ดูสิดูสิยกกระมังออกไปเห็นไหมเน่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 ซักซากเมือกเมือกเห็นป่ะเน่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 
เออ อ๋อเออ ไอ้นี่ที่มันจะโตเป็นลูกไก่ต่อไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
เหรอ
อืม
อืม
อ่ะพอเสร็จอย่างนี้แล้วใช่ไหมไข่ตุ๋นเนื้อละเอียดเนียนสีสวยเราก็จะเริ่มตักบรรดาของประดับ
เออเนียน
ใส่ลงไป
อย่างเช่น ไข่เค็มนะครับท่านผู้ชม
อ่ะไข่อ่ะ ทำเอง
เออเดี๋ยวไข่ไท ธนาวุฒิผมตักเอง
อ่าไข่เยี่ยวม้าของธนาวุฒิดำอย่างนั้นเอาวางตรงนี้วางตรงนี้
อืมอันนี้คือเราประดับตามตาม
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาอย่าให้มันจมไปอ่าตรงนี้ใส่สองข้าง
ให้มันจะ เออเอาดำ ท่านผู้ชมครับนี่ไข่ไท ธนาวุฒินะครับ
เพราะอะไรทุกอย่างที่เป็นสีดำจะต้องเป็นของไท
อืม
ธนาวุฒิหมด
ครับเดี๋ยวผมกำลังจะทำเต้าหู้ราหูไท ธนาวุฒิครับ
ใครจะกล้ากินเต้าหู้ดำอย่างนั้นอะเอาใส่ไข่
ก็ไปไหว้ราหูไงครับ
เอาใส่ไข่เยี่ยวม้า อันนี้ไข่ไข่นกกระทาทอดเอาไข่นกกระทาต้ม
ไข่นกกระทาทอด จริงๆนะเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มใส่ขวดขายแล้ว
อันนี้แค่นี้ พี่ไทยก็เอาจัดการไปนึ่งซะ
นึ่ง
นึ่งให้สุกแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะนึ่งให้คุณผู้ชมดูด้วยการใช้เตาไมโครเวฟแต่ใช้ระบบนึ่งนะครับ วันนี้ใช้เตาไมโครเวฟ แอล จี นะคุณผู้ชมรุ่นโซลาร์โดมที่มาพร้อมกับอุปกรณ์สำหรับการนึ่งโดยเฉพาะใส่น้ำลงไปในถาด เสร็จแล้วก็วางตะแกรง แล้วก็วางชามที่เราจะนึ่ง เสร็จแล้วก็ ฝาครอบ นำเข้าเตาไมโครเวฟนะครับ เคลียร์ระบบ แล้วก็เลือกที่ระบบไทออโต้ พี ซี ยี่สิบเก้า Enter เสร็จแล้วเราก็สตาร์ทได้เลย เตาจะนึ่งโดยอัตโนมัติใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้ไข่ตุ๋นสุกเรามาทำน้ำจิ้มสำหรับราดบนไข่ตุ๋นสูตรพิเศษ
อืม ครับ
อภิไทย จัดการนะคะ
ครับผม พริก
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ยิ่งสับจะต้องใช้เดี๋ยวจะบอกพี่ว่าพริกขี้หนูเวลาสับเสร็จแล้วเนี่ยสีมันจะไม่มันจะคล้ำง่ายเราก็ต้องเอาพริกขี้หนูทุกครั้งที่เราสับปุ๊บใส่น้ำมะนาวทันที
อ๋อมันจะ
สีมันจะแจ่มเลย
คงเดิม
มันจะสดขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นเวลาหั่นพริกขี้หนูไว้เนี่ยบีบมะนาวใส่ไปแช่ไว้หน่อยหนึ่งสีมันจะไม่ดำ
เออ อืม อืมอืม
แล้วจะไม่เหม็นเขียว
อ๋อโอ้นี่เป็นเคล็ดลับเลยครับ
ใช่ไหม แล้วก็ใส่กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
อ่ะคนให้เข้ากัน รากผักชี
รากผักชีนี่หอม
เห็นไหมพี่จะสังเกตเห็นว่าเรายังไม่ปรุงรส
ครับ
ถ้าปรุงเราก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงพี่ชอบหวานไหมหน่อยนะ
มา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 นิดนึงครับ
อ่ะไม่หวานเลยแค่นี้พอทีนี้น้ำปลาเนี่ยจะใส่หลังสุด
น้ำปลาใส่หลังสุด
เพราะถ้าใส่ลงไปก่อนมันจะยิ่งนานมันจะยิ่งคล้ำนี่เห็นไหมสีสวยนะ
เออ
อืมอาใส่น้ำปลาปุ๊บสีตุยหน่อยเห็นไหม
เออเออ
แต่ถ้าเรารีบรับประทานก็ไม่เป็นไร เห็นไหม อาชิมซิรสชาติเป็นยังไงชิมเอง
ปกติผมจะใช้นิ้ว
ไว้ อย่ามานิ้วเน้แถวนี้นะคะ
อืม
โออยู่ไหม
โอ้อยู่ไหน
เติมตาลหน่อยป่ะ
นิดนึงก็ได้ครับ
อ่ะเห็นไหมฉันบอกเรามันต้องอีกหน่อยหนึ่งแต่ไอ้ขี้เมาแค่ไหนเถอะ อ่ะ
<laughs>
นิดหนึ่ง ร้อนนะ
ร้อนโอ้ร้อน
ร้อนจริงนะอย่านะ
นี่ดูควันโอ้โห
เน่ เน่เน่เน่ เน่เอาแหละสิ
อืมร้อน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 
อุ้ยแม่ร้อน
โทษโทษโทษ
น้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อน
เกือบหลุดแล้ว
อะไรนะเมื่อกี้นี่อะไรอีกอะ เอ้ย
ยกให้ไหมอ่ะ
เสร็จแล้วเอา move ไป ทีนี้เอาน้ำจิ้มราดซะ
ราดหน้า
อ่าเดี๋ยวก็โรยด้วยกระเทียมกรีบมะนาวอีกสวยงาม
ราดราดทั่วเลยนะครับ
ราดไปทั่วๆเฮ้ยมันดูน่ากินนะ
อืม ใช่เลย ประมาณนี้เลย อยากกินก็กิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อ่ะ
โอ้
อันนี้อีก
เฮ้ยสีสูสีดูดีมากอาจารย์
อ่ะมือเรียบร้อยไปแล้วนะ
มือมือแล้วกัน
มือละเริ่มมือละไปทันใจละ อุ้ยตายแล้วน่ากินนะอย่านะ
มันจะมีรสเค็มอีกนิดนึง
ใช่เพราะขี้มือตัวเองไปเพิ่ม
มีรสช็อกโกแลตด้วย
<laughs> อ่ะ
แล้วมะนาวเนี่ยอาจารย์วางเป็นอ๋อเป็น
มะนาวก็วางไปมันจะดูแบบเออเปรี้ยวๆพันพลอป
prop อืม
นะดูโอเคไหมล่ะ
ใช่เลย
พริกชี้ฟ้าไม่ใส่
สามารถใส่ตรงนี้แล้วมาแปะที่ตาด้วยนะครับ
เอาได้ทำให้ตาสวยอ่ะ
ตาสวยใส
อันนี้สักเส้นสองเส้น ดู
อาจารย์เรียกเป็นเส้นเลยเหรอครับ
เอาเป็นเส้นๆเอาดูดัดจริต ใส่ไปหน่อย
วางตัดนี่เลยนะ
เวลาจะขายมันก็ต้องดูแบบเออมีสีสันหน่อย
นะเออ เวลาขายดีก็หยิบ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 ไป
เหมือน อ่ะ อ่ะเหมือน
ผมจะล้างมือก่อนนะ
ตั้งใจล้างมือแล้วก็หยิบผักชีวาง วุ้ยตายคุณพระคุณเจ้าน่ากินนะดูถูกไม่ได
เออหอมด้วย
้
อืมใช้ได้เลยอาจารย์
ประเดี๋ยวคุณผู้ชมให้คุณไท ธนาวุฒิเขาชิมไข่ตุ๋นสามเกลอของเขาซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม